đi vô nhiều lần mà cái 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 <laughs> chị say, sẽ... chị thấy sẽ... mày đẹp, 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 ค้ามาเลยข่าไม่ได้หกด้วยนะคะที่เดียวจะทิ้งภาชนะในทุกงน้ำนะคะดีครับจ้าจ้าจ้าโค่ะอคะเอทา็งทยะยและืาน้ค่ะ5-7บ้านะคะก็มาพบกันที่ประชุหนี้นะคะซึ่งดวนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดท 아. <목소리로>